ทุกคนหนีห่าววอเที่ยวฉันชื่อเทียรัตน์เดสามทับสี่
ป้ายมันเบี้ยวอ่ะ
วอเที่ยวเด็กหญิงศศิวิมลชื่อเล่นมะนาวห้องปสามทับสี่ค่ะ วันนี้เราทั้งสองคนจะมาแนะนำคำศัพท์ภาษาจีนคำว่าหนีห่าวซึ่งแปลว่าสวัสดีทุกทุกคนก็เคยได้ยินกันมาแล้วนะคะ แต่ทุกคนทราบหรือว่าคำว่าหนีกับคำว่าห่าวแปลตรงตัวว่าอย่างไรอยากรู้กันหรือเปล่าคะ ถ้าอยากรู้มาฟังกันเลยค่ะ หนีแปลว่าคุณหรือเธอ ยกตัวอย่างเช่น วออ้ายมีฉันรักเธอ ห่าวแปลว่าดีหรือสวัสดี ซึ่งยังใช้ได้ในประโยคที่มีความหมายอื่นๆอีกหลายอย่าง พอเอาสองตัวมารวมกันก็คือเธอดีหรือสวัสดี
เออมันจะไหล มันไหลออกมาสะดุ้ง ขี้หมาอยู่ข้างไหน นั่งไปเรียบร้อยแล้ว
ถ้าพี่มะนาวถามพี่เบสว่า หนีห่าวพี่เบสจะตอบว่าอย่างไรคะ พี่เบสก็ตอบว่าหนีห่าวเช่นกันค่ะ เวลาทักทายกันหากรู้ชื่อเขาต้องการทักทายสวัสดีเขาเราต้องเรียกชื่อเขาก่อนต่อท้ายด้วยคำว่าห่าวไว้ข้างหลังเสมอ
เราซื้ออยู่ไหนนะ เราซื้ออยู่ไหน
เช่น คุณปานีห่าว
ฮะ
คุณสมชายห่าว เวลาเจอคุณครูเหรอคะ เราจะทักว่า คุณครูภาษาจีนพูดว่าลาวชื่อ ลาวชื่อ ห่าว หรือลาวชื่อหนิงห่าว เวลาพบเพื่อนๆนะคะพี่เบส อ๋อ เพื่อนๆนักเรียนเราเรียกว่าถงเฉว ถงเฉวเติมคำว่าเหมือนแปลว่าทั้งหลาย เติมคำว่าห่าวท้ายสุด สวัสดีเพื่อนๆทั้งหลายพูดว่าถงเฉวเหมือนห่าวทักทายคุณพ่อพูดว่าป้าป่าห่าว
ใบบัว
ทักทายคุณแม่พูดว่ามาม่าห่าว
ใบบัว ป้ายตรงๆหน่อยอย่าเอียงเอออย่าเอียงอย่าเอียง
หน่อยนะ ทักทายทบทวนทักคุณครูนะคะ ลาวชื่อห่าว ลาวชื่อห่าวทบทวนครับเพื่อนๆนะ ถงเสีย เหมินห่าว
อ้าว โก
ทบทวนทักคุณพ่อนะคะ ป้าป่าห่าว ทักทายคุณแม่พูดว่ามาม่าห่าวค่ะ วันนี้จะทดสอบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนว่าจำกันได้หรือเปล่านะคะ ของป สามทับสี่ เลขที่สิบห้าค่ะ
ใบบัว ใบบัว ป้ายเบี้ยวแล้ว
คำศัพท์ที่มา นำเสนอวันนี้มีว่าอย่างไรคะ
มามาหาตาตา
หนีห่าว ทบทวนคุณครูอีกครั้งคุณครูเหรอคะ เราชื่อหาว สร้างค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ วันนี้การนำเสนอความรู้เรื่องคำศัพท์ภาษาจีนเราพอแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันครั้งใหม่ ไว้พบกันใหม่ครั้งต่อไปนะคะ ลาก่อนภาษาจีนพูดว่าใจเตี้ยคนตอบก็เช่นเดียวกันคือใจเตี้ยสำหรับวันนี้ใจเตี้ย
คนพูดเสริมล่ะ คนพูดเสริมล่ะ
ใจเตี้ย
เดี๋ยวคนพูดเสริมล่ะ